ก็ ยังไม่ได้เปิด Check one two one two ก็สวัสดีด้วยเลยกันนะครับ Bird Basic นะฮะ โอ้โหสี่สิบผมฟังไม่ค่อยดี โอเคครับมาก็ในเรื่องของที่สอบถามมานะครับคือ แนะนำวิธี การตั้งสายเบสหน่อยนะครับอย่างแรกเลยการตั้งสายเบสควรมีเครื่องตั้งสายเลยนะครับ มี tuner แบบ เหยียบเอาหรือว่าจะเอาแบบ manual ที่หนีบเอานะครับที่หนีบเอา อย่างนี้ก็ดีนะครับเป็นเป็นการการฝึกที่ ที่ดีกว่านะครับในเรื่องของเราจะ ไม่ ไม่เพี้ยนอ่ะการตั้งแบบไม่เพี้ยนการตั้งแนวแนวแนวแต่ตอนต้นปุ๊บ ทำไมต้องตั้งเสียงแบบ เหมือนกีตาร์เลย อ่ะ นี้ตั้ง harmonic อ่ะครับ เอาไปแมวมาอีกแล้ว ก็ คราวนี้เรามาดูกันว่า เหตุใดหรือเหตุการณ์กรณีใดทำไมเราต้องฝึกตั้งสายอย่างนี้ กรณีกันนี้การฝึก เรื่องของหูด้วยนะครับเรื่องของ เหตุการณ์ที่มันจะเกิดอาจจะเล่นเบสอยู่แล้วมีคนมาชน มีคนมาชนเบสปุ๊บ คราวนี้สายมันเพี้ยนคราวนี้ถ้าเราเหยียบ tuner ปุ๊บอ่า อาจจะต้อง ใช้เวลาในการตั้ง อยู่สักครู่หนึ่ง อ่าเราถึงสามารถตั้งได้ นะครับหรือว่าเหยียบไปปุ๊บแล้วเสียงมันหายไปก็มีนะครับเอฟเฟกต์บางตัวเหยียบปุ๊บมันจะ เป็นตัดไปเลยนะครับแล้วก็ขึ้นตั้งเอา งั้นการตั้งอย่างเงี้ยอาจจะช่วยให้เวลาที่เราอาจจะไม่มีเครื่องตั้งสายจริงๆหรือ ไม่ได้มีอะไรเลยแต่ตอนนี้ในแอปโทรศัพท์อะไรก็มีนะครับอ่า แต่การฝึกไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีเขาเรียกว่าได้ทั้งบูทั้งบุญด้วยนะครับอ่า อันนี้สายเบส Bird Basic นะฮะ น่าจะใส่ประมาณ เกือบสามเดือนสี่เดือนแล้วอ่าสี่เดือนกว่า อ่า โอเคปุ๊บ อันที่หนึ่ง เวลาเราบิดลูกบิดผมเอาขออนุญาตตั้งสายหนึ่งนะครับตั้งสายหนึ่งก่อน ตั้งสายหนึ่งเอาสายหนึ่งเป็นสายตรงตัวของผมก่อนนะครับไม่มีการเปลี่ยนแล้วผมจะโยกลูกบิดที่สอง กล้องอาจจะไกลนิดหน่อยนะครับขอขออภัยด้วย คราวนี้ เวลาเราดีดปุ๊บเนี่ย เราได้สายนี้เป็นตัวแรกแล้วอ่า อันที่หนึ่งคือการ มากดที่เฟสห้าของสายต่อไปสายสองนะมันจะอยู่ตำแหน่งนี้ มันคือสายเดียวกันเสียงเดียวกัน นะครับมันเราเล่น นะฮะมันคืออันเดียวกัน เล่นได้ไหมเล่นได้ เหมือนกัน อ่ะหมดแล้ว ตั้งปุ๊บดีด ดีดสายตัวแรกก่อนที่เราจะขึ้นเสียงนะครับก็คือสาย G ให้ฟังที่ปลายเสียงไม่ฟังต้นเสียงอ่า ลองเป็นงี้ ให้จำให้ได้ว่าเสียงแรกกับเสียงที่สองมันมีย่าน ต่ำกว่าหรือสูงกว่าเสียงที่สองคือมันต่ำกว่าหรือสูงกว่าไอ้อย่างนี้ต่ำกว่าหรือสูงกว่าครับลอง มันต่ำกว่า แล้วเราต้องบิดลูกบิดทวนออกมา ค่อยๆอ่าค่อยๆบิดนะค่อยๆบิด ฟังที่ปลายเสียง ค่อยๆบิดน้อยๆ นะฮะ ฟังที่ปลายเสียงมันจะไม่งวงงวงงวงงอ่ะ เอาสักประมาณ สักสองวิกำลังดีสามสามสี่วิกำลังดี อ่าสามวิก็คือถ้าเป็นเร็วเลยมันจะเป็นเงี้ย อ่าอย่างนี้ใส่ใส่ไม่คงที่แต่ถ้าอย่างนี้ยังได้อยู่นะครับอ่า ที่สำคัญเลยของเรื่องของการบิดลูกบิด พอเราได้ตำแหน่งที่ใกล้แล้วเราต้องบิดทวนกลับมา อ่าสมมติว่าอยู่ประมาณนี้ ได้แล้วแล้วผมผ่อนออกมา ผ่อนค่อยๆค่อยๆเอาเข้าไป ค่อยๆเอาเข้าไป อย่างนี้ เพื่อให้มันดึงสายกันได้นะครับอ่า เห็นไหมฮะอ่าถ้าอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เสียงแรกกับเสียงสองให้ดูที่เสียงสองว่ามันต่ำกว่าหรือสูงกว่า อันนี้ต้องฝึกนะฮะอ่าก็พอได้ปุ๊บเราก็ผ่อนสาย อ่ามีบ้างไม่ได้ใช้ tuner นะครับ คราวนี้แบบ harmonic harmonic ตัวตั้งตอนแรกอันแรกเราตั้งแบบนี้ จดเนี่ยคือสายสายห้าเนี่ย มันจะ low เยอะไป แล้วอาจจะฟังไม่ได้ผมก็จะเปลี่ยนมาใช้ แบบ harmonic เราได้ใส่ G แล้วนะครับ ขออภัยด้วย ไม่เอาว่า โอ้ยกระโดดเอาเห็นไหมฮะ เราวางไว้ที่ เฟสเจ็ดนะฮะ ช่องที่เจ็ดเนี่ย เศษหนึ่งส่วนสี่ กดไปถ้าเรากด ให้เราวางไว้ ดีดแล้วปล่อย แต่ถ้าจะฝึกปุ๊บให้ฝึกเป็นที่สาย ช่องเฟสที่สิบสองนะครับฝึกเนี่ย เห็นไหม เฟสนี้ก็ได้ harmonic เนี่ยมันเป็นเรื่องของคลื่นเสียงนะครับมันเกิด คลื่นถ้าประมาณเท่าไหร่ไม่รู้แล้วมันเกิดตัวนี้เกิดขึ้นมา อ่าสมมติว่าเป็นคอร์ด ถ้าเราอยากเล่นเราก็จับคอร์ดสมมติว่าเป็นคอร์ด C เงี้ย สามารถเลย <laughs> ประมาณนี้นะครับ harmonic ก็พอเราได้ปุ๊บเราใช้ต่อเลย อีกนิ้วหนึ่งก็มาที่ เฟสที่ห้า ให้มันเท่ากันเหมือนเดิมครับ ให้ดูว่าเสียงสองมันต่ำกว่าหรือสูงกว่าแล้วเราก็หมุนลูกบิดแค่นั้นเอง อ่ะดีดพร้อมกัน อ่ามีไหมมีว้องว้องอยู่นะ อ่าเอาขึ้นไปแล้ว ให้มันนิ่งเลยนะครับ แต่ถ้าเล่นเอาเข้าจริงปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวแรกเนี่ยอย่างเงี้ยจะใช้เยอะนะทั้งกีตาร์ทั้งเบสด้วยนะครับ ต่อมาคราวนี้อันที่สามเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นเขาเรียกว่าใช้สายสองตั้งมั่ง เราได้แล้วเราเรามาลองกัน นะ นะ โดยการใช้ดีดสายสอง กดไปที่เฟสเจ็ด มันคือเสียงเดียวกันนะฮะ แต่สายห้าเนี่ยผมจะเป็น harmonic มากกว่า เวลาฝึก harmonic ก็ก็มีรูปฝึกอยู่นะครับ ประมาณนี้แนะนำนะครับต้องฝึก อันนี้คือการแนะนำแล้วก็ฝึกฝึกจนเราชำนาญลองผิดลองถูกนะครับคือการฝึกฝึกฝึกและซ้อมกับมันนะครับอ่าแต่ถ้าให้โอเคก็ซื้อ tuner นะฮะ <laughs> โอเคครับขอบพระคุณมากนะครับกับคำถามนะครับขอบพระคุณครับ